เขียนมุมตามข้อกำหนด มุม A B C และมุม D B C ให้เขียนมุมสองมุม เราสังเกตมีตัว B กับ C ที่เหมือนกันนะคะ ตัวที่ไม่เหมือนก็จะคือ A กับ D เราจะเขียนมุม A B C ก่อนนะคะ ใช้ไม้บรรทัดกับดินสอลากเส้นดังภาพค่ะ เขียน B นะคะ ต่อไปก็เป็น C ตัว B อยู่ตรงกลางดังนั้นหัวลูกศรก็จะอยู่ทางตัว C ค่ะ ต่อไปนำไม้บรรทัด วางที่จุด B แล้วลากเส้นดังภาพค่ะ เราเขียน B กับ C ไปแล้วที่เหลือก็คือตัว A หัวลูกศรก็จะอยู่ทางตัว A เราก็จะได้มุม A B C ดังภาพ ต่อไป เราจะเขียนมุม D B C B กับ C มีแล้วใช่ไหมคะ B เป็นจุดยอดมุมดังนั้นใช้ไม้บรรทัด วางให้ตรงกับจุด B เอียงแบบไหนก็ได้นะคะ แล้วก็ลากเส้นดังภาพค่ะ B กับ C มีแล้วที่เหลือก็คือ D หัวลูกศรอยู่ทางตัว D เราก็จะได้มุม D B C ดังภาพ ที่เหมือนกันก็คือ B C ใช่ไหมคะ ก็จะได้มุม A B C และมุม D B C ดังภาพค่ะ